โอ้โห ถ้าคุณเป็นแฟนตัวยงของการถ่ายภาพฟิล์ม คุณคงรู้สึกตื่นเต้นสุดๆ กับข่าวนี้ Kodak กำลังพลิกฟื้นความยิ่งใหญ่ของฟิล์มสีด้วยการเปิดตัว Kodacolor ร้อย และ Kodacolor สองร้อย ซึ่งไม่ใช่แค่การประกาศผลิตภัณฑ์ใหม่ แต่เป็นการตอบสนองตรงๆ ต่อกระแสฟื้นฟูการถ่ายภาพฟิล์มที่กำลังร้อนแรงขึ้น เรื่อยๆ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาแต่เดี๋ยวก่อนนี่อาจไม่ใช่ฟิล์มใหม่ล้วนๆ อย่างที่หลายคนคิด และนี่คือจุดที่เรื่องเริ่มน่าสนใจขึ้นมาอีก ลองนึกภาพดูสิครับ Kodak ซึ่งเป็นแบรนด์ที่เราเคยคุ้นเคยมานาน คุณสามารถค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ https colon slash slash text net slash search slash question mark q เท่ากับ Kodak G S C tab ศูนย์ G S C Q Kodak G S C เพจหนึ่งได้กลับมาสร้างความฮือฮาในวงการฟิล์มอีกครั้ง ด้วยการเปิดตัว Kodacolor ร้อย และ Kodacolor สองร้อย พร้อมกับการประกาศว่าจะเป็นผู้จัดจำหน่ายฟิล์มเหล่านี้เอง โดยตรงไปยังร้านค้า ซึ่งเป็นครั้งแรกในรอบกว่าทศวรรษที่บริษัทจะไม่พึ่งพาตัวแทนจำหน่ายอย่าง Kodak Alaris อีกต่อไปการตัดสินใจครั้งนี้เกิดขึ้น เพื่อตอบสนองต่อความต้องการฟิล์มที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อ เนื่องในช่วงหลายปีที่ผ่านมาและยังช่วยควบคุมราคาฟิล์ม ไม่ให้พุ่งสูงเกินไปซึ่งเป็นปัญหาที่หลายคนในวงการถ่ายภาพกำลังเผชิญอยู่ ในโพสต์บน Instagram ของ Kodak ลิงก์ https colon slash slash www instagram com slash kodak slash question mark source เท่ากับ nig underscore เท่ากับ e สองหกสองศูนย์สี่แปด f ศูนย์สอง e สี่สองหก a เก้าห้าแปดแปดแปดหนึ่งห้าห้าสองแปดศูนย์ c เจ็ด f ได้อธิบายว่า Kodacolor เป็น SUBBRANDS of existing Kodak Films หรือก็คือแบรนด์ย่อยของฟิล์ม Kodak ที่มีอยู่แล้ว นั่นเอง ซึ่งหมายความว่ามันไม่ได้เป็นฟิล์มสต็อกใหม่ทั้งหมด แต่เป็นการรีแบรนด์จากฟิล์มเดิมๆ โดยจากตัวอย่างภาพที่เผยแพร่ดูเหมือนว่า Kodacolor ร้อย จะอิงจาก Pro Image ร้อย ในขณะที่ Kodacolor สองร้อย น่าจะอิงจาก Color Plus สองร้อย เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นสำหรับมือใหม่ลอง คิดดูว่า Pro Image ร้อย เป็นฟิล์มที่เหมาะสำหรับการถ่ายภาพในสภาพแสงธรรมชาติ หรือในร่มเพราะมันให้สีสันที่สดใส และสมดุลดีส่วน Color Plus สองร้อย ก็คล้ายกันแต่ไวต่อแสงมากขึ้น ทำให้ถ่ายภาพในที่มืดหรือตอนเย็นได้ดีกว่า นี่คือตัวอย่างที่ช่วยให้คุณเห็นว่าฟิล์มเหล่านี้ไม่ได้ซับซ้อนเกินไปสำหรับผู้เริ่มต้น แม้ว่าชื่อใหม่บนฟิล์มเดิมอาจไม่ตื่นเต้นเท่ากับการเปิดตัวฟิล์มสต็อกใหม่ทั้งหมด แต่สำหรับช่างภาพมืออาชีพ หรือผู้ที่ชื่นชอบฟิล์มที่ต้องเผชิญกับราคาที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องตลอดหลายปีที่ผ่านมาการประกาศครั้งนี้ถือเป็นข่าวดีที่แท้จริง เพราะมันช่วยให้การถ่ายภาพฟิล์มเข้าถึงได้ง่ายขึ้น และนี่คือส่วนที่หลายคนมองข้ามไป การรีแบรนด์แบบนี้ช่วยรักษาคุณภาพของฟิล์มเดิมๆ ในขณะที่ทำให้มันดูทันสมัย และน่าสนใจมากขึ้น แต่เดี๋ยวก่อนนี่อาจเป็นจุดที่เกิดความเห็นแตกต่าง บางคนอาจมองว่าการรีแบรนด์ฟิล์มเก่า เป็นการหลอกลวง งเล็กน้อยเพราะมันไม่ได้เป็นนวัตกรรมใหม่จริงๆ แต่ในทางกลับกันมันก็เป็นวิธีที่ชาญฉลาด ในการรักษาเทคโนโลยีฟิล์มให้อยู่รอด ในยุคดิจิตอลคุณคิดอย่างไร มันเป็นการพลิกฟื้นที่ดีหรือแค่การตลาดที่ฉลาด ด้วยการเพิ่มกำลังการผลิตที่โรงงานโรเชสเตอร์ในรัฐนิวยอร์ก และการตัดตัวกลางออกไปทำให้ Kodak สามารถส่งฟิล์มให้กับผู้บริโภคได้เร็วขึ้น และเพียงพอกับความต้องการที่เพิ่มมากขึ้น นอกจากนี้ยังช่วยให้ราคาฟิล์มมีความเสถียรมากขึ้น หลังจากที่ราคาฟิล์มสี โดยเฉลี่ยเพิ่มขึ้นอย่างน้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ และสำหรับฟิล์มบางรุ่นราคาสูงขึ้นถึง สอง เท่าซึ่ง Kodacolor หนึ่งร้อย และ สองร้อย มีราคาประมาณ เก้า ดอลลาร์ต่อม้วน หรือราว สองร้อยเก้าสิบ บาท ทำให้มันเหมาะสำหรับผู้ที่สนใจลองเล่นฟิล์มถ่ายภาพเป็นครั้งแรก ลองนึกถึงการถ่ายภาพทิวทัศน์ในสวนสาธารณะหรือเซลฟี่ในสไตล์วินเทจที่บ้าน เพื่อให้เห็นว่าฟิล์มเหล่านี้ไม่ได้ยากเกินไปสำหรับมือใหม่ และนี่คือจุดที่เรื่องอาจกลายเป็นหัวข้อถกเถียง บางคนอาจโต้แย้งว่าการควบคุมราคาแบบนี้ดีสำหรับทุกคนแต่คนอื่นๆ อาจสงสัยว่ามันเพียงพอหรือไม่ในตลาดที่ราคาฟิล์มยังคงผันผวนคุณเห็นด้วยหรือไม่ว่าการรีแบรนด์ฟิล์มเก่า เป็นทางออกที่ดีสำหรับการฟื้นฟูฟิล์ม หรือมันเป็นการบิดเบือนความจริงเล็กน้อย มาแชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์กันเถอะ เราอยากรู้ว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการตัดสินใจของ Kodak ครั้งนี้ มาแล้ว มือถือตัวแรกจาก Kodak ไม่เน้นกล้องอย่างที่คิดเน้นใช้งานง่ายราคา เอช ที ที พี เอส colon slash slash text dot net slash ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้า ขีด nonsin ขีด the ขีด Kodak ขีด ไอ ห้า ขีด smartphone slash กรอบรูปดิจิตอล Kodak EasyShare พี เจ็ดสองศูนย์ และ เอ็ม แปดสองศูนย์ เทคโนโลยีมีดีไซน์ เอช ที ที พี เอส colon slash slash text dot net slash สามห้าสามหก ขีด Kodak ขีด EasyShare ขีด พี เจ็ดสองศูนย์ ขีด เอ็ม แปดสองศูนย์ slash Kodak EasyShare เอ็ม หนึ่งศูนย์หกสาม รุ่นใหม่ล่าสุดฟังก์ชัน ครบกับดีไซน์ที่ลงตัว เอช ที ที พี เอส colon slash slash www dot phone dot com slash สามหนึ่งเจ็ดสาม ขีด Kodak ขีด EasyShare ขีด เอ็ม หนึ่งศูนย์หกสาม slash